อยากเข้ามา
ขอโทษขอโทษโอ้โหเป็นแก๊งเก้าอี้กันเลยไงวะเนี่ยขอโทษ เรื่องคงอยู่กับ Chivalry 2 ที่หลังจากสู้รบกันมานานแสนนาน อันที่จริงเราก็มีหนึ่งโหมดที่จะให้คุณพักผ่อนหย่อนใจ พักจากการสู้รบมาเฉลิมฉลองกันบ้างนะ และเมื่อคุณสุขสำราญและมัวเมาได้ที่ก็ ใจเย็นใจเย็นโอ้ อะไรเล่าช่วงชกมันสำคัญจะบอกให้ อะไรฮะผู้ท้าชิงใหม่อะฮะจะบอกให้ว่าช่วงโอ้โหช่วงชกฉันมันยาวกว่านายหลายขุมอัดสายเรามีอะไรค่อยคุยกันก็ได้นั้นเราพักจากการสู้รบอยู่โอ้เฮ้ยใจเย็นพักกินเบียร์ก่อน วุ่นวายชิบหายกันหมดแล้วโอ้ยเฮ้ยทำไมโยนของโอ้โห ระฆังวางไว้เลยไม่ต้องเอามาวางไว้ตรงนั้นเลย เฮ้ยจะไปเก็บให้ สันติลูกสันติ สันติจงบังเกิดแก่หมู่เราสันติโอ้โหเฮ้ย มาลาดได้ไงอ่ะ มันนี่สิมันนี่สิมันนี่สิมาหลังเสาดิ คุณทำอย่างอัดโอ้ คุณทำอย่างนี้ได้ยังไงกันนะ เอ้ยแม่คุณฝากมาโอ้โหคุณ เอาสิ ศพแรกผ่านไป ฮะ กูรอดมาได้ไงวะเนี่ย ไม่ ถือไว้แน่นๆเก้าอี้ถือไว้แน่นๆ โอ้ไม่แกก็ฉันนั่นแหละไม่แกก็ฉันเนี่ย นั่นคุณใช้ไม้นวดแป้งผิดวิธีนะครับ มีแต่พวกคนบาปเท่านั้นแหละที่ใช้แบบนี้
อยากเข้ามา
เฮ้ยช่างไม้เก่ามาแล้ว
มันเดินเพื่อพักผ่อนผมเนี่ยนะ What the fuck
ช่างไม้เก่าช่างไม้เก่า สนใจซุงสักท่อนไหมฮะ
เฮ้ยมันกลิ้งได้ด้วย
เอาอะไรแล้วให้ด้วยความหวังดีเนี่ย ให้ด้วยความหวัง
อืม เอามาเลยคุณมาร์ค
เฮ้ย เอาท่อนไม้โอ้โห
เตะยอดหน้า
เดี๋ยว
นี่เข้าหน้า เตะ
เฮ้ยเล่นด้วย
โอ้โอ้
เล่นด้วย
อืม แทง โอ้ย ทางไม้ไอ้สัตว์ อย่างเถื่อน โอ้ย อืม
พัสดุประส่งครับเอาคุณต้น
โอ้ย เต็มหัวเลย
ขอโทษ ไงล่ะไงล่ะไงโอ้โห เจ็บนะน่าเจ็บนะน่าเจ็บนะน่าโอ้ เจ๋งแจ๋วเหรอเจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋ว เพิ่งเกิดแล้วไงล่ะ โอ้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 ย นี่มันเซียนวะเนี่ย
โอ้
เจอ
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปอยู่แล้ว
ขุนโคนหน่อยดิ ขุนโคน
มา
หลบหลบ
มีอาวุธสุดแรง
หลบโคตรเท่
โอ้ย
เฮ้ยไปไหน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอยู่ไหนเนี่ย
เคาน์เตอร์ไงล่ะ
ฟาด
เอา
ฟาด
หลบหลบหลบงง
ฟาด
งง งง พี่ครับอย่าทะเลาะกันครับพี่โอ้โหพี่เอาเก้าอี้มันอันตรายนะพี่ เล่นอย่างนี้ได้ยังไงลาชาวบ้านเฮ้ย ฉลองดีๆไม่ชอบชอบทะเลาะเบาะแวงกันซะโอ้โหแก้วมันแข็งนะรู้ไหมเฮ้ยเฮ้ยทีละคนเนี่ยทีละคน เอ้า ชกเองหลับเองอะไร โอ้โอ้โหชิบหาย ชอบเล่นทีเผลอเรา
ทำไมตกตาโง่ๆเก่า
ชอบเนี่ย ชอบนักเล่นทีเผลอ
กุละ
เอาเฮ้ย ชอบเล่นทีเผลอเราอะ
อาจจะเอตัวเอ
ผู้ชายนั่งพักก่อนครับ นั่งพักก่อนครับ
ดีดแม่ง
โอ้ยโดนลุมถอยกันเราเองเอาใครไอ้ลุมมาดิ โอ้ย เฮ้ยมีคนหลอยลุมมันดิ
อายัน
เฮ้ย
อุ้ย
เอาดิเอามัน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 ดิ
อุ้ย
ใครโอ้ยโดนคนจีนต่อย
เอามันดิ ขอโทษ เชิญนั่งก่อนครับท่านพี่เชิญนั่งก่อนครับโอ้ อย่าทะเลาะเบาะแว้งกันเลยนะครับ
ซีมอน
ทะเลาะเบาะ อะไรล่ะอะไรล่ะจะว่าชันดาบกัน
โอ้ย
รู้จักคุยบอ
วิชาเก้าอี้น่ะไม่มีใครเทียบฉันได้จะบอกให้
จัก คุยบอ
วิชา
ว้า
เดี๋ยวโอ้ขอโทษขอโทษโอ้โหเป็นแก๊งเก้าอี้กันเลยไงวะเนี่ยขอโทษ ตรงนี้หัวหมีมันจ้องจะเล่นผมอะ
เอ้ยผมมาช่วยแล้ว
หนังสือ
โอ้ย
ไอ้พวกเดียวกันพวกเดียวกัน
เฮ้ยไม่เอาฮิตโอ้โห โคตรไปเลย เออแม่งเอ้ยหัวแตกโตแม่ง
หน้าทิมมี บริการตีบวกชุดก่อฟรีจ้าเอาไป เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยตีบอกชุดเกราะไหม
เอา เออหลังเออ
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเครื่องตีบวกแล้ว สนใจตีบวกไหมครับ
ผมมีขนมมาให้
เฮ้ยหลบได้
เออ
โอ้ละครังไม่ละครังระวังละครังระวังละครัง
ว้า
เอ้าทำไมนับครบเจ็ดแล้วก็ไม่เกิดวะ
มีเลป่ะ
เป่าได้ด้วย
เฮ้ยช่วยผมด้วยคุณเจน
เดี๋ยวเป่าเบาเป่าบับให้เป่าบับให้
ช่วยผม
โอ้ย
เป่าบับให้เป่าบับให้
โอ้
โอ้ย
เป็นเชี่ยแล้วอ้
ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่เลยอ่ะ
โอ้ย
ขอบคุณครับ เออ โอ้ย
อะไรล่ะนักดนตรีอ่ะเราเป็นนักดนตรีทำไมทำกับเราอย่างนี้
โอ้โห ตีคอพับไปแล้วคนตี
เลือด
เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยใช้แขนได้ด้วย เขาเรียกว่าตบสั่งสอน โยนของทำไมล่ะนิสัยเสียโอ้โห งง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 เออ มาช่วยแล้วคุณต้นเอาอีกตัวนี้นี่แดงเถือกแดงเถือกเลย
แพ้พลังปุ๋ย
เดี๋ยวผมจะสานต่อพลังคุยเอง เดี๋ยวหยิบคุยกัน มามะ
นี่มันอาวุธสีแดงฉาด
หลบ
เอ
โคตรเท่
อ
ทะเลาะกันทำไมล่ะอาชีพเดียวกัน อ๋อ เพิ่งเกิดอะไรครับพี่ เพิ่งเกิดโอ้โห อะไรแหละและ คุยน้ำโอพีรู้เปล่าคุยมันโอ เฮ้ยของมันเฮ้ย คุยมันโอพี คุยมันโอพีรู้เปล่า คุยมันโอพี รู้หรือเปล่าล่ะ เนี่ยฟาดแล้วเป่าต่อได้ด้วยนะ สารพัดประโยชน์เลย เฮ้ยพี่ก็มีคุยเหมือนกันเหรอครับ แต่ใช้ถูกจังหวะ
พัสดุมาส่ง
โอ้โหช่วยด้วยโอ้โหมันจะเอาเก้าอี้ไปถึงไหนแล้วไปแล้ว เฮ้ยคุยตรงนี้
นั่นไงไอหมีไอหมีเหี้ยเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรแล้ว
เฮ้ยหลังโอ้ โอ้แรงที่หายเลยแม่งเลย
จงฟัง เสียงที่ไพเราะของขลุ่ยดูสิ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยไม่คุยโอพีชิบหาย
เอ้ย
ใครตกใจ
สวัสดีครับคุณมาร์ค
สวัสดีครับ
พบ
ทำไม
เฮ้ยนายนะโอ้
กันแล้ว
ไม่ลงรูปแล้วมันไม่ขึ้นไอ้ขึ้น
โอ้ ลุมมันดิลุมมันดิ
เออโอ้เดี๋ยวโอ้ทำไมโดนหลัง
แล้วมันนั่งบอกคุยนะ มันนั่งบอกคุยกันสองคน ไม่รู้ใครอยู่ในมิตรภาพก่อตัว โคตรชอบเลยโมเมนต์ อย่ามายุ่งกับพวกกูจะเป่าขลุ่ย
ชมรมคนเป่าขลุ่ย
ตามสบายมาด้วยมีเหรอ
มาเลย ชมรมคนเป่าขลุ่ย เฮ้ยระวัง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 
ไอ้ลุมมันลุมมันลุมมัน
ระวัง
ใครมายุ่งสมาคมวะ เฮ้ยคนนี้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 มี
เออ
คนนี้มีคุยคนนี้มีคุยเอา
เออเออเรียบร้อย
นั่นสมาชิกเรา เขามีคุย
อ้าวแย่แล้วเอาก็ตาย เฮ้ยทุกคนอยู่ไหน
โอ้ยเฮ้ย
ทุกคนอยู่ไหนมาดูเร็วมาดูเร็วมาดูเร็วเพื่อน
อะไรอ่ะ
เพื่อน มึงมาดูนี่โคตรเท่
เขาทำอะไรวะ มันเกิดอะไรขึ้น
เขานั่ง
โอ้ย
wheelchair and storm
อะไร
wheelchair and storm
โอ้ย
What the fuck
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมนต์ดำอีกแล้ว
โอ้โห